สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
คุณค่ะ
จ้าขอบคุณครับค่ะ จ้า
ตังค์ไม่ยังได้แจก
ผมมีตังค์แล้วแจกของ
นายมาแต่ไหนแต่งตัวอย่างเท่เนาะ
แต่งตัวก็นี่แหละก็อยากมีตังค์แล้วก็แจก
ไอ้เท่านี้ให้ได้หลายคนนี้
จ้าฉันแต่งชุด และก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ผมจะไปแจกในแนวไหนแจกในแนวอะไรถ้าแจกแบบธรรมดาก็คงไม่ใช่แป้งฝุ่นหรอกผมจะไม่แต่งตัวแบบนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องถามว่าแต่งลิเกเหรอ จะบ้าไงใครจะไม่ให้แต่งลิเกลำตลอดเวลาไม่ลำหรอกบ้าหรอกคนนะไม่ใช่อาหารหมูจะต้องมาลำนี่เป็นไงโอ้ยเล่นเองให้เองนี่ และต้องบอกว่าผมนั่งแปะไปเมื่อคืนนี้มาถึงตอนประมาณ6 โมงเย็นผมก็มีความคิดขึ้นว่าเอ้ยเราต้องมี item สักหนึ่ง item เพื่อที่ให้คนแถวนี้ได้เหมือนเจอแจ็คพอตนะครับมีของที่ดีๆอย่างหนึ่ง <laughs> นั่นคือ <laughs> เป็น วิสกี้ขาวบ้านผมเนี่ยเราขาวขวดน้อยเนี่ยละ แล้วเราจะดูกันว่า item นี้ใครจะเป็นคนหยิบ ไปดู รถปันสุขไป แจกของกันแต่งธรรมดาไม่ได้หรอกบอกเลย เพราะว่าจะแจกให้ทุกคนอ่ะไปยายจอดก็เลยก่อนก็เลยถึงเลยถึงเอา
อันเดียวนี่
ได้มั้ยละ
โอ้ โอ้กระเทาไง เอาอีกอันหนึงนี่
อีกอันหนึ่งเอาอะไร เอาเลยเอาเลยพยายเอาเลยอันสบายเด้อพยายเด้อเอาเลยเอาเลย
ขอบใจเด้อลูกเด้อ
จ้าขโมยรถแก มาเราไปแจกกันต่อดูดิว่าหมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านแสนสุรายเราจะไปพร้อมกันละเราไปแจกนะจ้า แต่ละ กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย ยาย ลุกขึ้นมามาดึงเอา มีหมาไหมเนี่ย เอาของเอาของ
ขอบคุณค่ะ
เอาเลยดึงเอาเลย
ถึงเอาไหน
เอาไหนกันมาดึงเลย
ค่ะ
20 บาทโอ้โห <laughs> พอเนี่ยพอแล้วเนาะ จ้าไปเด้อ โอ้สาธุ ไปเลย ยาย มาดึงเอา มา มา แกได้ไหมมาเอาแกเอา เอ้ยแม่งอ่ะเหรออ้าวครับ เดี๋ยวผมจะรอลุ้น rare item ใครจะได้ รอลุ้นรอลุ้น มาดึงเอาเลยดึงเอาเลยจ้ะเอาพอกินเด้อ ลำลำลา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 ลำเอาดึงเอาค่อยๆดึงเด้อมันจีรุดเป็นยวง เอาเองต้องเอาเองต้องเอาเองถ้าเอาก็ยืดถึงเอายืดมาถึงว่าต้องเอาเด้อ ขอบคุณจ้าเอาถึงไหมเอาถึงมาได้ โอ้ เอาของใหญ่เนาะ จ้าขอบคุณครับค่ะ จ้า
ตังค์ไม่ยังได้แจก
ผมมีตังค์แล้วแจกของ
นายมาแต่ไหนแต่งตัวอย่างเท่เนาะ
แต่งตัวก็นี่แหละก็อยากมีตังค์แล้วก็แจก
ไอ้เท่านี้ให้ได้หลายกว่านี้
จ้าฉันแต่งชุดอย่างงี้ยังไหวจ้ะเนาะจ้า รถพังอ่ะ รถพังอ่ะรถพังแล้วสปอนเซอร์เข้าหน่อยรถพังทำบุญรถพัง ตอนนี้ผมเจอชาวต่างชาติครับผมเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับชาวต่างชาติก่อนนะครับ
ว้ายพูด <laughs> พูดมารู้เรื่อง
มีไอ้หนวกอันนี้คนเลี้ยงผมเหมือนกันเป็นคนเลี้ยงผมแต่เด็กแกหูแกไม่ค่อยได้ยิน ยายหนวก ยายหนวกยายหนวกยายหนวก ยายหนวกเนี่ยไหมไม่ได้ยินดิมาสัมภาษณ์ดูรู้สึกไงครับ
เก่งเยี่ยมมาก
เห็นไหมแกจะตอบคนละคำถามนะ กินข้าวหรือยังครับ กินข้าวหรือยังครับ เห็นไหมแกไม่ได้ยินชื่ออะไร
ยักแกกูก็กูว่ามึงเคยตำเว้ย
ใครแป้งฝุ่น
ฮะ
แป้งฝุ่น
นี่นะ
นี่อะไรแป้งฝุ่นลองพูดดิแป้งฝุ่น
แป้งฝุ่นมาซะ เนี่ย
เออ
แป้งฝุ่น
แกไม่ได้ยินไปเถอะ